ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับว่าตอนนี้เราเดินมาอยู่ในช่วงที่ตลาดของอาหารทะเลแช่แข็งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายครับ อย่างหนึ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นกังวลสำหรับคนที่อยู่ในวงจร หรือว่า cycle ของธุรกิจอาหารทะเลแช่แข็ง นั่นก็คือการที่คนกลางเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกตัดออกจากวงจรของตลาด วันนี้เดย์สรุปมาให้ฟังครับว่ามันมีปัจจัยใดบ้างที่จะทำให้คนกลางเนี่ยถูกตัดออกจากตลาด คนกลางในตลาดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูกตัดออก หรือว่ามีบทบาทที่ลดลงได้จากหลายปัจจัยนะครับ โดยเฉพาะในตลาดที่มันแข่งขันสูง แล้วก็ผู้นำเข้าเนี่ยก็พยายามเข้าถึงลูกค้าโดยตรงครับ ปัจจัยที่จะทำให้คนกลางถูกตัดออกมีดังนี้ครับ อย่างแรกครับ การเข้าถึงลูกค้าโดยตรงของผู้นำเข้าครับ ผู้นำเข้าเนี่ยเลือกที่จะขยายช่องทางการตลาดไปยังลูกค้าโดยตรง โดยไม่ผ่านคนกลางครับ โดยการขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือว่าร้านค้าของตัวเองเนี่ยทำให้คนกลางเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอีกต่อไปก็ได้นะครับ การตลาดตรงถึงลูกค้า เช่น การโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าการส่งเสริมการขายที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้ราคาถูกและคุ้มค่ามากกว่าเนี่ยมันจะทำให้เข้าถึงกันได้ง่ายขึ้นครับ ปัจจัยที่สองครับก็คือการลดข้อจำกัดในการสั่งซื้อขั้นต่ำของผู้นำเข้าครับ เดิมทีเนี่ยคนกลางก็มีบทบาทนะครับ เพราะว่าผู้นำเข้าเนี่ยมักจะกำหนดขั้นต่ำที่มันสูง เช่นร้อยโลหนึ่งตันขึ้นไป แต่เมื่อผู้นำเข้าปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการสั่งซื้อให้มันลดปริมาณน้อยลง เช่นจากร้อยกิโลกรัมเหลือ สิบ กิโลกรัมเนี่ยมันทำให้ร้านค้าปลีกหรือผู้บริโภคเนี่ยสามารถสั่งซื้อโดยตรงจากผู้นำเข้าได้โดยที่ไม่ต้องผ่านคนกลาง การเพิ่มความยืดหยุ่นในการสั่งซื้อเนี่ยมันทำให้ลูกค้าไม่ต้องพึ่งพาคนกลางในการแบ่งปริมาณการสั่งซื้ออีกต่อไปครับ ปัจจัยที่สามครับการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์ครับการพัฒนาแพลตฟอร์มของ บี ทู บี ที่เชื่อมโยงผู้ซื้อกับผู้ขายโดยตรงเนี่ยมันทำให้ผู้นำเข้าเขาสามารถขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้เอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนกลางในการขยายกลุ่มลูกค้าแล้วครับการใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือว่าระบบการให้ความสะดวกกับลูกค้าต่างๆนะครับทำให้ผู้นำเข้าเนี่ยสามารถใช้บริการที่ตรงความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้นครับปัจจัยอย่างที่สี่ก็คือการปรับโครงสร้างของราคาครับผู้นำเข้าเขาปรับโครงสร้างราคาลง และให้ส่วนลดพิเศษกับลูกค้าที่ซื้อโดยตรงเนี่ยอาจจะทำให้คนกลางไม่สามารถแข่งขันในด้านราคาได้ครับเพราะว่าการสั่งซื้อผ่านคนกลางเนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงขึ้น แล้วก็การที่ลูกค้าได้รับข้อเสนอพิเศษโดยตรงจากคนนำเข้าเนี่ยก็ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อจากแหล่งนั้นแทนที่จะผ่านคนกลางครับปัจจัยที่ห้าครับการขยายบริการของผู้นำเข้าครับเห็นได้ว่าผู้นำเข้าหลายรายเนี่ยเขาเริ่มให้บริการที่ครอบคลุมมากขึ้น เช่น การจัดส่งสินค้าถึงบ้านของลูกค้านะครับหรือว่าส่งถึงร้านค้าของลูกค้าครับทำให้การบริการหลังการขายซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นบทบาทหลักของคนกลางครับปัจจัยที่หกครับการเพิ่มจำนวนและบทบาทของทีมขายภายในบริษัท ผู้นำเข้าก็เพิ่มทีมขายของตัวเอง และเข้าหาลูกค้าโดยตรงช่วยให้สามารถควบคุมการขาย และก็จัดการความสัมพันธ์กับลูกค้าได้เองครับซึ่งทำให้ลดความจำเป็นในการใช้คนกลาง ทีมขายก็สามารถเสนอราคาพิเศษ หรือว่าบริการที่คนกลางไม่สามารถทำได้ทำให้ลูกค้าเลือกซื้อจากทีมขายของผู้นำเข้าแทนครับปัจจัยที่เจ็ดครับการแข่งขันระหว่างผู้นำเข้าเอง เมื่อมีผู้นำเข้าหลายรายครับการแข่งขันมันก็ มากขึ้นในเรื่องของราคาและคุณภาพทำให้ราคาของสินค้าในตลาดเนี่ยลดลง และผู้นำเข้าก็อาจจะเลือกที่จะขายตรงให้กับลูกค้าเพื่อรักษาส่วนแบ่งการตลาด การที่มีผู้นำเข้าหลายรายครับทำให้การแข่งขันในด้านราคาเนี่ยแล้วก็การเข้าถึงลูกลูกค้ามันรุนแรงขึ้นมากนะครับทำให้บทบาทของคนกลางเนี่ยลดลงไปเลย ปัจจัยที่ แปด ครับการรับรู้เกี่ยวกับแบรนด์ เมื่อลูกค้ารู้จักแบรนด์ของผู้นำเข้ามากขึ้น แล้วก็เกิดความเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้าของแบรนด์นั้น ลูกค้าจะมีแนวโน้มที่จะเลือกซื้อจากผู้นำเข้าโดยตรงครับเพราะว่าเห็นว่าเชื่อถือได้มากกว่า และไม่จำเป็นต้องผ่านคนกลาง การสร้างการรับรู้ในตลาดผ่านการตลาดและการสร้างความน่าเชื่อถือของแบรนด์เนี่ยมันสามารถทำให้คนกลางมีบทบาทน้อยลงในการเป็นผู้รับประกันคุณภาพสินค้าครับและปัจจัยที่ เก้า ครับความเชื่อมั่นของลูกค้าในความคุ้มค่าครับลูกค้าเชื่อว่าการซื้อจากผู้นำเข้าโดยตรง จะได้สินค้าที่ถูกกว่า และมีความมั่นคงด้านคุณภาพมากกว่า จากปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้คนกลางเนี่ยถูกตัดออกจากตลาดนะครับแต่ก็ยังมีหลายปัจจัยที่ยังสามารถทำให้คนกลางอยู่ได้ การแข่งขันนั้นมันก็จะมีช่องว่างอยู่เสมอครับอยู่ที่ว่าคนกลางแต่ละคนจะมีการปรับตัวเพื่อนำช่องว่างในส่วนไหนเข้าไปเป็นจุดแข็งของตัวเอง เพื่อจะปรับตัวในการเอาตัวรอดในธุรกิจนี้ครับ